นี่ นี่คือ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะพญานาคคนเราก็มาถ่ายแทนพญานาคคนนอนนาหน้านู่นพญานาคคนนอนนา เราก็กำลัง ทุกคนดูนี่คือการถ่ายของเขานะคะถ่ายได้ไปแบบเยอะมากแล้วนะ อู้และสวยจังเลยสวยจังเลย รถสวยๆนะคะมีเครื่องยนต์คือพญานาคคนนอนนาประดิษฐ์เองหมดเลยนะ จะแบบออก <laughs> นี่ฮะทุกคน คือตอนนี้นะคะพระอาทิตย์ก็ได้เริ่มส่องมาแล้วนะแบบ อาจจะแบบคิดว่าเออร้อนไหมทุกคนก็น่าจะรู้เต็มอกฮะไม่เลย คือร้อนจนไหม้นั่นเองนะ นี่นะทุกคน อู้ค่ะอันสวยงามของเขานั่นมัน เจ๊กูดเกิลมากเลยนะครับ นี่ คนชูสองนี้มาแบบสู้ๆนะ โควิดมาปัญญาก็เกิดนะทุกคน นี่นี่นี่อยากจะนอนนานะ อืม ใจไม่ ออก นี่นะทุกคนเห็นเครื่องยนต์ตรงนั้นนะ มันประดิษฐ์เองหมดเลยนะเนี่ยพญานาคคนนอนนานะ โอ้เก่งจัง นี่นะ ก็ดูไปดีกว่าพญานาคคนนอนนานะได้ไถนาไปนะทุกคนอาจ ก็ดูไปกันนะ ดูเพลินๆนะเราก็ได้ไม่พูดอะไรมากมาย คนอาจจะเบื่อเสียงพวกเราแล้วนะ ก็พูดเยอะ ทุกคนอาจจะแบบ โอ๊ย อะไรกัน นี่นะเป็นนะคนนอนนา คนนอนนา ใช่ค่ะนอนนาทุกๆวัน ปีทุกๆเดือน มองไม่เห็นเลย มืดตื้อเพราะ พระอาทิตย์อันสดจ้าตรงนั้นนั่นเอง เออร้อนอ่ะ นี่สวยมากนะก็ไถมา ได้เยอะแล้วเหลือประมาณตรงกลางตรงนี้เนาะ ค่ะก็ดูไปนะคะ โอ้มีสไปด้วยสไปอย่าขวางทางสไป โอเคนะคะเดี๋ยวนั้นเป็นหมาน้อย ที่น้อยและใหญ่มาก ไปเลย ดูต่อ นี่นะคะพ่อหญิงนะคนนอนนา ก็โอเคนะคะ ก็ ก็แค่นี้ก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขความเจริญ รวยรวยนะคะ และก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe พวกเราด้วยนะคะแต่หน้าดูใหม่ค่ะ บ๊ายบาย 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 บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย ดู